ในขณะที่ฝนตกนะคะ เราก็ไม่สามารถมีอะไรมาหยุดยั้งเราได้ค่ะ เราจะทำหมูเค็ม
กินหลายคนใช่ไหม
หลายคน ไม่ต้องใหญ่มากเปลือง เดี๋ยวเราจะทำหมูทอดเค็มไปให้กินนะคะ สำหรับพรุ่งนี้ พอแล้วมั้งพริกไทยอ่ะ ตามด้วย น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาตาปลาหมึก
ยังไม่ได้เปิดเลย
เท่านั้น ใหม่เอี่ยม เพราะว่าขวดเก่าเราได้กินจนเป็นโรคไตกันไปแล้วนะคะ เอายังไม่ได้เจาะเลย เจาะแล้วเหรอ ระวังกระเด็น ใส่น้ำปลา นี่คือเคล็ดลับความอร่อยนะคะ หมูทอดที่ทุกคนถามถึงว่า ทำอย่างไรให้อร่อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วัตถุดิบง่ายๆ บ้านๆ ที่เหลือคือความใส่ใจนะคะ พอแล้ว
เกลือมา
ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือมาค่ะ เกลือ เกลือ เพราะว่ามันยังเค็มไม่สะใจเท่าที่เราคิดนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันไม่เค็ม ชอบกินเค็มๆค่ะ กินกับข้าวแฉะๆนะคะ อร่อยมาก
พอยัง
อีกสักหน่อย สัก3ช้อน นั่นแหละ ตามด้วยมือค่ะ ไม่เอาดีกว่า เอาอะไรขยำ
มือเนี่ยแหละ
มือ ตามด้วยมือหมูนะคะ มือหมูขยำ ป้าบป้าบป้าบ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สัก10 นาทีเนาะ แล้วก็จัดการมัน แค่นี้ค่ะ วัตถุดิบไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปดูตอนทอดกัน ครบ10 นาทีแล้ว เอาออก โอเค หมูเราเป็นไงบ้าง เริ่มซึมแล้วนะน้ำ เปิดแก๊ส เปิดแรงๆเลย โอเค เราก็ทิ้งไว้ให้น้ำมันมันร้อนนะคะ ทีนี้เราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ใส่หมูลงไปเยอะๆเลย น้ำมันเยอะไม่เป็นไร ใส่ลงไปเยอะๆเลยอุ๊บ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ไปหมดเลย เพราะว่าเราใส่น้ำมันไปเยอะมากนะคะ อุ๊ย อย่าเทน้ำลงไปนะ เรียบร้อยพี่ โอเค ปล่อยไว้ค่ะ ปล่อยไว้ ทิ้งไว้เลย เราจะทิ้งไว้จนกว่า เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อย่างนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ รอจนกว่าน้ำมันที่เดือดมันจะน้อยลง แล้วก็ใสขึ้นนะคะ
ตักต้องเพิ่มไฟนะตรงนี้
ตักได้เลย ไฟแรงมาหน่อยหมูไหม้นะคะวันนี้ ไหม้ไม่มากหรอกแต่ก็กินได้อยู่ ก็ตักอย่างนี้ ลดหุ่นไปที่อื่นบ้างดิกระจายกระจายให้มันมีตะแกรงโอเคแล้วเราก็จะทิ้งมัน ไว้เงี้ยให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ลองชิม